โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวนเงินที่ผมถอนไว้นะครับอยู่ที่1ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ32บาทไทยณตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอนจากแอปฟรีมานะครับเป็นการดูวิดีโอเล่นเกมนะครับแล้วก็ทำภารกิจต่างๆเนี่ยครับก็สามารถถอนเงินได้จริงนะครับเพียงแค่1วันเนี่ยเงินก็เข้ามาอย่างบัญชีเลยนะครับนี่นะฮะ1ดอลลาร์นะครับเข้าไวนะวันเดียวเงินก็เข้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะต้องทำนะครับก็คือการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับเมื่อเรากดลิงก์ด้านล่างเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์ก่อนนะครับผมตรงนี้เป็นการคัดลอกข้อความหรือว่าโค้ดตรงนี้นะครับ ถามว่าจำเป็นที่จะต้องคัดลอกไหมไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมถ้าใครไม่อยากกรอกรหัสโค้ดเพื่อที่จะรับเงินนะครับ รับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับผมถ้าเรากรอกรหัสโค้ดนะส่วนรหัสเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ วิธีการดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะ นี่ฮะคำว่าดูนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการดาวน์โหลดเนาะกดเข้าไปนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่Google Play นะครับแอปนี้จะเล่นได้เพียงแค่ Android นะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า News Pie นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวดูวิดีโอและก็เล่นเกมนะครับทำภารกิจต่างๆนะครับซึ่งแอปนี้ทำง่ายมากนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมเรามาดูที่รีวิวก่อนนะครับเพราะว่ามีคนรีวิวไว้ใต้ในส่วนของแอปนี้นะครับผมนี่ฮะถอนเงินได้นะครับ1ดอลลาร์นะครับสามารถสะสมแต้มได้ถึง 2,000 นะครับผมนี่ฝากรหัสกันด้วยนะครับก็มาดูที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของการสมัครหรือว่าวิธีการสมัครเนี่ยดูอีกหนึ่งคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปการสมัครไปแล้วนะผมได้อัปเดตไปประมาณ 2-3 คลิปแล้วนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยก็มาอัปเดตการถอนเงินเพราะว่าผมได้ลงคลิปการถอนไปเมื่อวานก่อนนะครับผม โอเคนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับผมสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับมันจะเด้งเข้ามาตรงรางวัลตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะกรอกรหัสโค้ดนะครับถ้ามันขึ้นตรงนี้เขียนคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับมันจะมีเวลานับถอยหลังนะให้เรารอเวลานับถอยหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปกรอกรหัสเชิญนะครับซึ่งมันกรอกได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าเราไม่กรอกนะครับผมละมันจะกรอกไม่ได้อีกเลยนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยมันไม่ขึ้นให้กรอกแล้วนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้กรอกนะครับแล้วผมก็ปล่อยไว้นานเกินไปนะครับผมมันก็หายไปเลยนะครับก็เลยไม่ได้กรอกนะครับผม โอเคนะครับ ถามว่าไม่กรอกแล้วถอนเงินได้ไหมถอนได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าแรกนะครับ ผมจะแนะนำแต่ละเมนูไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนเนี่ยจะได้เข้าใจในส่วนของการใช้งานนะครับ แอปนี้นะครับเป็นการดูข่าวสิ่งที่จำเป็นนะครับก็คือเลือกข่าวใดข่าวหนึ่งนะครับข่าวไหนก็ได้กดเข้าไป อย่างเช่นผมจะดูข่าวที่ 1 กดเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตด้านล่างขวามือนะครับ ตรงนี้จะมีกล่องของขวัญนะครับ แต่ละรอบคะแนนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะ บางครั้งอาจจะได้เป็นในส่วนของคอลเลกชันนะครับ เก็บสะสมเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมก็นั่งเล่นสักพักหนึ่งเลยนะครับ เป็นการอ่านข่าวนะครับ ผมอ่านข่าวไปเรื่อยๆนะฮะ เรายิ่งอ่านมันก็ยิ่งได้เรื่อยๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดนะครับ ลองอ่านไปเรื่อยๆดูนะครับ ว่ามันจำกัดกี่ครั้งในการอ่านข่าวนะ เมื่อของเราได้รับกล่องของขวัญแล้วนะครับ ก็ให้เรากดรับเลยนะครับ ผมได้มา 202 คะแนนนะครับ แล้วก็ได้คอลเลกชันมา 1 เป็นแป้งนะครับผม เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเงินนะ ก็นี่อ่านข่าวไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้นะครับผม สังเกตด้านบนนะครับ จะมีในส่วนของบวก 400 นะครับ บวก 400 ตรงนี้จะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปดูได้ ตรงนี้เนี่ยดูได้เรื่อยๆนะครับ ครั้งละ 400 400 400 นะครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ จากการดูโฆษณาตรงนี้เนาะ ย้อนกลับมานะครับ ในส่วนของเมนูที่2นะครับ เมนูที่ 2 ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีการเช็คอินรายวันนะครับ ผมเช็คอินรายวัน วิธีการเช็คอินนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าตรวจสอบนะ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นการเช็คอินในแต่ละวันให้นะครับ อันนี้ผมเช็คอินมาวันที่ 3 แล้วนะครับผม ต่อมานะครับด้านล่างนะครับนี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของภารกิจล่าเงินรางวัลลอตเตอรี่ แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับ 3 อัน ในส่วนของล่าภารกิจนะครับสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นเพิ่มเติมเพื่อล่าภารกิจหรือว่ารับคะแนนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ตรงนี้นะ ต้องบอกก่อนว่ามือถือของคุณเนี่ยจะต้องมีความจำที่เยอะนะครับ เพราะว่าบางแอปเนี่ยมันใช้ความจำเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู 1 เกมแล้วกันนะครับ เอาเป็นเกม Candy แล้วกันเนาะเกมนี้ นะครับ คะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,800 คะแนนนะครับ กดเข้าไป ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีข้อตกลงนะครับนี่ฮะให้เราอ่านดู ถ้าเราอ่านไม่ออกก็ใช้ตัว Google แปลภาษานะครับ ถ้าเป็นเกมอื่นล่ะ อันนี้ 13 ล้านคะแนนนะครับ กดเข้าไป เมื่อเรากดมาแล้วเราจะต้องทำการเล่นตั้งแต่ข้อที่1นะครับนี่1 2 3 ให้เราอ่านดูนะครับ ทำอย่างไรถึงเราจะได้รับคะแนนนะครับผม ต่อมานะครับ มันก็จะมีภารกิจให้เราทำตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเป็นภารกิจในการเล่นเกมของแอปนี้นะ ของเกมนี้นะครับคฤหาสน์นะครับ ต้องเลเวล3เราจะได้รับ 7,280 คะแนนนะครับคฤหาสน์เลเวล5ก็ได้รับคะแนนตามนี้เลยนะ เนี่ย ทำอย่างไรถึงจะได้นะครับ ก็คือเราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับ คะแนนเนี่ยมันสูงสุดอยู่ที่ 13.1 นะครับผมเป็น 13 ล้านนะ ก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ดาวน์โหลดพวกนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามือถือความจำน้อยนะครับ ต่อมาเป็นลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่ตรงนี้นะครับ จะเป็นการ ซื้อเพื่อที่จะทายผลรางวัลนะครับ เพื่อที่จะรับเป็นเงินสดนะฮะ33 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ 7.8 นะครับ อันนี้เป็นรายสัปดาห์ อันนี้เป็นรายวันนะครับ วิธีการเล่นนะครับ กดเข้าไป จากนั้นดูตั๋วลอตเตอรี่ด้านบนของเรานะครับผมมีอยู่4ตั๋วถามว่าซื้อตั๋วตรงนี้ได้ไหมซื้อได้นะครับกดบวกไป นะครับการที่เราจะซื้อตั๋วเพื่อที่จะสุ่มหรือว่าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเราจะจำเป็นที่จะต้องมีคะแนนนะครับ คะแนนตรงนี้นะที่เป็นรูปพิซซ่าเนี่ยเราจะต้องมีคะแนนนะครับถึงจะทำการซื้อตั๋วได้ ผมจะซื้อทั้งหมด5ตั๋วนะครับใช้ 10,000 คะแนนกดซื้อไป แลกเปลี่ยนนะครับเนี่ยตอนนี้ผมมี9ตั๋วละเราก็มาเล่นลอตเตอรี่ได้นะครับวิธีการเล่นนะครับนี่กดตรงนี้ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดการผสมผสานแบบซูมนะครับผมกดไป แล้วก็กดซื้อนะครับเนี่ยเป็นการ ซื้อลอตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วประจำสัปดาห์ซื้อได้อีกไหมซื้อได้นะครับ เรามีกี่ตั๋วเราก็ซื้อได้เลยนะจากนั้นก็รอมันประกาศผลนะครับอีก5วันจะทำการประกาศผลนะครับผมต่อมานะครับเป็นการทายแบบ รายวันนะครับผมรายวันนี่ฮะเราก็สามารถทายได้เลย ซื้อตั๋วเหมือนกันนะครับเป็นการซื้อตั๋วเหมือนกันนะ อีก14ชั่วโมงจะเป็นการทายผลแล้วนะครับว่าผลที่จะออกเนี่ยเป็นอะไรนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของรูปผลไม้นะ ไม่ใช่ตัวเลขนะครับโอเคประมาณนี้เนาะเรามาดูในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อน การเชิญเพื่อนเนี่ยเชิญอย่างไรนี่กดตรงนี้เลยเชิญตอนนี้นะครับ การเชิญเพื่อนเนี่ยมีทั้งหมด5เลเวลนะครับ5เลเวลนะเลเวล1ถึง3เนี่ยเราจะได้รับ 10,000 ต่อคนนะครับเราก็ดูตามเลเวลได้เลยนะครับผมสูงสุดอยู่ที่เลเวล5นะครับ31คนขึ้นไปนะครับอันนี้มันยังไม่แจ้งเตือนมาที่เลเวล5ให้ผมเลยนะครับไม่รู้ว่าถึง30คนหรือยัง นะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะก็ทำไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นภารกิจประจำวันนะครับผมเราสามารถทำได้ในแต่ละวันเลยนะครับ นี่ฮะภารกิจเนาะอันนี้ผมทำแล้วนะครับการลงทุนอย่างชาญฉลาดก็คือการใช้ตั๋วลอตเตอรี่ทุกวันนะครับกดอ้างสิทธิ์ไป นี่นะครับ ก็อยากรู้ว่ามันเป็นภารกิจอะไรเราก็กดรับนะทุกคนเนี่ยกดรับกดรับนะครับ ลองเข้าไปเล่นได้ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นการดูวิดีโอสะสมนะครับครบ30ครั้งเราก็ได้ 3,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมนะ นี่เล่นเกมถึงเลเวล20นะครับผมเราก็จะได้รับ 2,000 นะครับก็ลองเข้าไปเล่นดู นะครับผมอันนี้จะเป็นคอลเลกชันที่ผมได้บอกไว้ตอนการอ่านข่าวนะครับ เราจะได้รับเป็นคอลเลกชันมานะครับเก็บสะสมเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มนะครับนี่ เห็นไหมนะครับถ้ามันครบมันก็จะขึ้นอ้างสิทธิ์เนาะต่อมานะครับมาดูที่โปรไฟล์นะครับสำหรับการถอนเงินของแอปนี้นะครับเป็นการถอนผ่านบัญชี PayPal นะครับใครที่ยังไม่ได้กรอกในส่วนของ PayPal นะครับไปกรอกให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปนะครับมันจะมีเขียนบอกนะครับว่า กรอกอีเมล PayPal ตรงไหนก็เข้าไปกรอกนะครับส่วนของใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับให้เรามากดที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ภาษานะ ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับนี่ภาษาไทยกดยืนยัน นะครับมันก็จะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับผมโอเคมาดูที่ถอนนะครับกดไปการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ที่1ดอลลาร์นะครับถอนได้เพียงแค่1ครั้งนะครับผมสำหรับ1ดอลลาร์นะผมได้ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เงินเนี่ยได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ1ดอลลาร์นะครับผมก็จ่ายเงินจริงนะครับในส่วนของแอปนี้ ต่อไปนะครับเป็นการถอนที่2ดอลลาร์นะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่2ล้านคะแนนนะครับผมสามารถถอนได้แล้วนะครับผมสูงสุดอยู่ที่50ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยผมจะมาถอนให้ดูอีกครั้งนะครับโดยการถอนเข้าในส่วนของPayPal ประเภทธุรกิจให้ดูนะครับลองดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรีต่างๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ